ว้านักท่องเที่ยวยังหลายอยู่เด้อพี่น้อง บรรยากาศ ประมาณสี่โมงแลงกว่าๆนะครับเนาะ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติเลยครับ ทักทายสบายดีพี่น้อง ป้องปายสู้คู่สู้คน ตอนนี้บ่าวแดงยืนอยู่ ถนนหน้าพระลานนะครับเนาะ หน้าวัดพระแก้ว หรือพระบรมมหาราชวังนั่นแหละครับ วันนี้เขามาย่างเบิ่งบรรยากาศนักท่องเที่ยวต่างชาติ มาเที่ยววัดพระแก้วนะครับเนาะ ตอนนี้สี่โมงแลงกว่าๆวัดพระแก้วปิดแล้วเด้อครับนี่ นักท่องเที่ยวกำลังลังออกนะครับ ลังออกประตูทางนี้ครับคือประตูออก ส่วนประตูทางศาลหลักเมืองพูนคือประตูเข้าครับ ปิดไว้เข้าแล้วครับเพราะว่า ไกลๆหาโมงแลงแล้วเนาะครับ สังเกตสิมีใส่เสื้อสีดำนำเด้อครับนี่ ใส่เสื้อสีดำเนี่ยคือ มาถวาย พระอาลัย แม่พระพันปีหลวงนะครับเนาะ พระบรมศพนะครับเนาะอยู่นี่ ใส่เสื้อสีดำนะครับ ส่วนใส่เสื้อหลากสีก็คือนักท่องเที่ยวครับ การท่องเที่ยวเมืองไทยขึ้นศักราชใหม่อะเด้อนี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นาะครับ นักท่องเที่ยวยังหลายคือเก่าครับ ปีใหม่แล้วบ่ยอมกลับเด้อครับนี่ ยังเต็มอยู่ครับ สงสัยสีมารอตรุษจีนนำครับ <laughs> ยาวถึงสงกรานต์เลยป่ะครับนี่ สุดยอดเลยนะครับเนาะประเทศไทย สิเอาเงินไปไว้ไสน้อนี่ นี่ครับคือทางออกจากวัดพระแก้วครับ นักท่องเที่ยวกำลังออกครับ ไปทางนี้ก็คือ ท่าช้างเด้อครับไปทางนา นี่คือทางม่งทางลงอุโมงค์มหาราชครับ อุโมงค์มหาราชหรือ ไปท่าช้างก็ได้ครับหลอดไปฟังทางพุน มีห้องน้ำนำด้วยครับนี่ มองนี้เขากันไม่ให้นักท่องเที่ยวข้ามเด้อครับนี่ มันอันตรายนะครับ ต้องไปข้ามฝั่งทางนี้เด้อนี่ เขาบังคับให้ข้ามฝั่งทางนี้ครับ ข้ามมองเดียวกันเบิดเนาะครับเนาะ เออข้าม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  ไปสิไปวัดโพกันย่างไปทางนี้เด้อครับนี่ ตามถนนมหาราชไปเลยครับ สิถึงวัดโพท่าเตียนนะครับ ฝั่งทางนี้คือไปท่าช้างครับ ขึ้นจากอุโมงค์มหาราชครับ <laughs> มีบันไดเลื่อนขึ้นเรียบร้อยครับ เป็นหมองลงเรืออีกท่าหนึ่งเด้อครับนี่ สำหรับคนที่ข้ามไป ท่าว่างหลังมั้งครับข้างล่างฝั่งลำพูน ทางวัดละข้างเนาะครับเนาะ หรือสีลองเรือท่องเที่ยวครับ นักท่องเที่ยวมาขึ้นเรืออยู่นี่ก็ได้ครับ ฝั่งทางพุ่นก็คือวัดละข้างครับ วัดละข้างเด้อไกลๆพุ่น ครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ หมอแดงเนี่ยมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องในเบิง การท่องเที่ยวของกรุงเทพประเทศไทยนะครับ เริ่มศักราชใหม่ยังคึกคักอยู่คือเก่าครับ ว่าจะเป็นทางรถหรือว่าทางเรือครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม พบกันใหม่โอกาสหน้าเนาะครับ สบายดีสวัสดีครับ